หนาวหนาวหนาวหนา
มาค่ะ
ว สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับรัชนีอีกแล้วนะคะ วันนี้ดูเบื้องหลังการแพ็คของแพ็คของส่งลูกค้าเอ้ยไม่ใช่ลูกค้าสิเขาเรียกอะไรนะเออผู้มีจิตศรัทธาเออเขาบอกมาอย่างนี้ผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมทำบุญกับวัดบ้านกวนบุญเป็นกฐินเนาะกฐินของวัดบ้านกวนบุญก็เริ่มมาตั้งแต่หนึ่งตุลาก็มียอด
ค่ะ
เอฟ ซี ศรัทธาผู้มีจิตศรัทธาแหละร่วมบุญกฐินมาเยอะมากค่ะเยอะมาก ประมาณร้อยกว่าร้อยกว่าชิ้นเนาะร้อยกว่าร้อยร้อยกว่ารายชื่ออะแต่ทีนี้แต่ละรายชื่อบางรายชื่อก็เป็นหมื่นก็มีอย่างคุณหมอคนเนี้ยโอนมาหนึ่งหมื่นแต่ว่าขอไม้แย่ๆสิบอัน
อืม
เอาเยอะจริงอะเยอะจริง
ก็บ่เป็นหยังอันละพันละพันนั่นล่ะ
อ่ะเดี๋ยวนุกช่วย อ่าพูดนะคะ
เนี่ย
ก็คือ
จ้ะ
พี่ๆคะ คือวันนี้พวกเรานะคะ นุกและพี่อดิศรนะคะ ก็มาดูเบื้องหลังการทำงานของพี่รัฐพี่อ๋อนะคะ
พี่
อันนี้คือแบบสดๆจะๆจริงๆเลยนะคะ คือสงสารพี่รัฐมากนะคะ คือทำรับออเดอร์อยู่คนเดียวนะคะ ออเดอร์แบบเป็นร้อยๆนะคะ เขียนใส่หนึ่งหน้ากระดาษนี่คือไม่พอแล้วนะคะ ต้องซื้อมาอีกรีมนึงจะพอหรือเปล่านะ ส่วนอันนี้ก็คือ อ่า เตรียมจัดส่งแล้วนะคะ เป็นอีกร้อยออเดอร์นะคะ ให้ดูจากกล่องค่ะตอนนี้ นี่ค่ะ ซื้อมาเตรียมพร้อมมาก
นี่กล่องเนี่ย
อ๋อมีกล่องเรียบร้อย
โอ้
โอ้ นะคะ
ไม่ที่แรกเราว่าเราจะไปเอาหาซองอะไรนะซองกันกระแทก
อืม
แต่เขาบอกว่าไม่มีขายเราก็เลยต้องใช้กล่องเหมือนเดิมพอเอฟ
อืม
ซี ก็แนะนำบอกว่าทำไมไม่ใช้กล่องกันกระแทกเลยเอ้ยซอง
กรอบเล็ก อันละห้าร้อย
คือแบบว่ากล่องมันขายดีอ่ะเขาบอกว่าสินค้าหมดหลายตัวพี่เหลือแค่เนี้ย <laughs> เราจำเป็นต้องใช้แบบเดิม
ค่ะ
รายชื่อเนี่ยเราปริ้นไว้ตั้งแต่ช่วงที่ไปกรุงเทพ
โอ้โฮ
แต่เราคิดว่าเรามานั่งปริ้นนี่เราคงจะแบบโอ้ใช้เวลาอีกนานกว่าเราจะเสร็จ
พี่รัฐขออีกรอบนึงค่ะ สำหรับใครที่อยากร่วมทำบุญกองกฐินนะคะ แล้วก็จะได้ตะกรุดไม้แย่ๆไปก็คือจะได้
มันจะมีกองละห้าร้อยเนาะกองละห้าร้อยเมื่อก่อนกองละห้าร้อยก็จะเป็นเครือเขาหลงแต่ทีนี้เครือเขาหลงมันหมดเครือเขาหลงมันหมดก็จะเหลือเนี่ยกองละห้าร้อยจะเป็นจะสังเกตที่ไม้เนาะไม้มันจะเล็กกองละ
แบบยังไงบ้าง อืม
อืม
อืมขอดูใกล้ๆ
ห้าร้อยไม้จะเล็ก
อื
อืม
ม
แล้วก็จะมีกองละหนึ่งพันบาท
อ๋อ กอง
ไม้
อืม
นี้คือหนึ่งพันบาท
ก็จะใหญ่หน่อยแต่เออที่สำคัญเราแถมเครือเขาลงไปด้วยทุกอันเลยประมาณสองสามเส้นนี่แหละเนี่ย
อืม สำหรับรอบนี้นะคะ
ใช่
นอกจากจะ อ่า ได้ตะกรุดไม้แต่แต้นะคะ ด้านในก็จะมีเป็นเครือเขาหลงนะคะ ก็คือยิ่งเพิ่มพุทธคุณนะคะพี่ๆ อันนี้คือของดีจริงนะคะ นุก confirm ตาลายแล้วค่ะตอนนี้
อืม
ต้องแบบค่อยๆทำไปนะคะพี่รัฐ
ดูพี่รัฐแพ็คของไปเพิ่งได้สองนาทีนะฮะดูไปเรื่อยๆนะฮะ
ใช่ จริงค่ะ ถ้าเราไลฟ์สดไปด้วยบอกเลยว่าเราไม่ได้งาน
ดูนะคะ
เพราะว่าต้องตอบเอฟ
ไม่ได้งาน
ซี เราเลยต้อง ถ้าทำงานก็คือทำงานอย่างเดียว ไม่ต้องไลฟ์สด
อืม
ไม่ต้องทำ ถ้าไลฟ์สดปุ๊บ เอฟ ซี ก็จะถามว่า ยังไงรายละเอียดยังไงโอเราจะไม่มีสมาธิในการแพ็คของส่ง เพราะว่าเรา
นี่เด้อ สำหรับใครที่ถามหาพี่รัฐพี่อ๋อนะคะ
อืม
ไม่ได้ไลฟ์สดก็คือ อ่า คือทำงานนะคะทำงาน
ถูกต้องค่ะ
ดูฝากดูคลิปสั้นนะคะ ให้จบอย่าข้ามโฆษณาพี่ๆเขานะคะ แล้วก็อ่ากดไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ นี่นะคะ โอ้โห
วัตถุมงคล
ค่ะ
ต้องพิถีพิถันหน่อย
ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ เบื้องหลังการทำงาน
ของมันแพงนะใช่ของมันแพงคุณค่าทาง
อุ๊ย
หลังการทำงาน
จิตใจพี่
อุ๊ยอุ๊ย เราได้ยินเสียงพี่อ๋อค่ะ นุกให้ดูนิดนึงนะคะ
คุณค่าทางจิตใจเนี่ย
ถ้าเราส่งเขาไม่ไม่ตรงไม่ถูกไม่ได้โอ้โห
พี่อ๋อ พี่อ๋ออยู่ไหนคะพี่อ๋อ ขอเสียงพี่อ๋อหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห พี่อ๋อเป็นเป็น
ไปอยู่กรุงเทพไม่ได้อะไรนะคิดถึงแต่เนี่ย
<laughs>
กลัวจะจัดส่งให้ เอฟ ซี ไม่ทันเนี่ย
อืม
ท่านไหนถ้ายังไม่ได้หรือได้รับแล้วก็ส่งไลน์มาบอกพี่รัฐด้วยนะครับเราจะได้มั่นใจว่าพี่ได้รับแล้วแล้วก็ไม่ได้รับนะครับ
อืม ค่ะ
บางทีมันเยอะเราก็จะได้เตรียมตัวถูกเนาะ เตรียมส่งให้ถูกต้อง
นี่นะคะพี่อ๋อ อ่า เลื่อยหลอดเอง ตัดหลอดเองนะคะ แล้วก็นำเอา อ่า ไม้แย้ๆรวมถึงเครือเขาหลงนะคะ ใส่เข้าไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความมุ่งมั่นและความตั้งใจและความปรารถนาดีนะคะ ที่พี่อ๋อ แล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็คือ คือ อยากร่วมอยากช่วยนะคะ ให้วัด ได้มีการพัฒนานะคะ เจริญไปเรื่อยๆนะคะ ให้อยู่คู่บ้านคู่เมืองพวกเราไปตลอดจนชั่วอายุลูกหลาน นี่คือเบื้องหลังจริงๆค่ะ เบื้องหลังที่พี่ๆเขาไม่เห็นพี่อ๋อไลฟ์สดคือฝากอะไรถึง เอฟ ซี ไหมคะ
ฝากดูคลิปด้วยครับ <laughs> นะฮะแล้วก็
ฝากดูคลิปนะคะ ดูคลิปให้ทั้งพี่อ๋อพี่รัฐนะคะ
ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
อือฮึ
ร่วมทำบุญทั้งวัดคนบุญแล้วก็วัดที่ลุงพลไปด้วยนะครับ
ค่ะ
นะคนละเล็กละน้อยคนละยี่สิบสามสิบบาทก็ ก็ถือว่าได้ทำบุญด้วยกันนะครับอย่า
ค่ะ
อย่าไปฝืนตัวเองครับมีน้อยก็ทำน้อยครับ
มีน้อยก็สามารถทำได้
ครับทำได้ครับ
ตามจิตศรัทธานะคะที่เรามี
ก็ฝากด้วยครับ
ค่ะ
ฝาก เอฟ ซี ด้วย
ก็เนี่ยค่ะ เบื้องหลังพระอาจารย์นิดนึงนะคะ ก็คือจะ อ่า ทำการ เขียนอักขระ นะคะ แล้วก็จะมีการ อ่า
ปลุกเสก
ปลุกเสกนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ขลังยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะ อ่า มอบให้กับ
โอ้มันหนาว
ผู้ที่เป็นเจ้าของ เพราะว่าตะกรุดทุกอันก็คือตะกรุดก็เลือกเจ้าของ
สงสัยต่อไปต้องหาเสื้อหนาวมา
จะหนาวแล้ว
เช่นกันนะคะ
ต้องเอาต้องไปค้นมาจากตู้เอามาซักก่อนพี่
ค้าขายโชคลาภ ปาฏิหาริย์
ต้องได้เริ่มซัก
ค้าขายโชคลาภ
ก็มีหลายคนนะคะที่ได้รับไปนะคะ ก็ฝันดีนะคะ ฝันดีแล้วก็มีโชคมีลาภกันนะคะ ไม่เข้ามาทางด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะ อันนี้คือจริงๆ ก็จะเงียบๆนะคะ เพราะพี่ๆเขาก็ต้องใช้สมาธิเนาะในการทำงาน พี่รัฐนะคะกำลังจะปวดหัวไมเกรนขึ้นหรือเปล่าคืนนี้นะคะ
ส่งทันไหม
ใช่ไหม จะทันไหมคะพี่รัฐขอคำตอบหน่อยค่ะ
ทั้งทั้งรับออเดอร์ด้วยนะเนี่ย เอฟ ซี แบบโอนมาเรื่อยๆ
อืม
<laughs> โอ้โห
ดูนะคะมือ
อ่ะ
คือว่าถ้าเราขึ้นไลฟ์สดมาอะไร
มือคือแบบ
เอฟ ซี ก็จะขึ้นแต่เราเลยไม่อยากขึ้นเพราะแบบนี้
นิ้วจะล็อกแล้วค่ะพี่ๆตอนนี้
ที่หายไปนี่คือ <laughs> รับออเดอร์ไม่ทัน
อือฮึ
คือว่าก็มาเรื่อยๆอ่ะ มาจนแบบเราก็เขียนเขียน
นิ้วก็จะล็อกนะคะ ทั้งต้องจดอีกนะคะ ดูสมุดเล่มเล็กๆนะคะ จะ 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 จะหมดหน้าแล้วค่ะ
อันนี้
วันนี้วันที่
อันเนี้ยหมดหมดไปหนึ่งเล่ม
สิบเจ็ด
วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะคะ ก่อนจะถึง
กฐิน
กฐินเนาะเดือนหน้า
เดือนหน้าสี่ห้า
อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทอดวันที่สี่พฤศจิกานะคะ ถวายวันที่ห้านะคะ พฤศจิกา ก็น่าจะเหลือเวลาอีกประมาณสองไม่ถึงสามสัปดาห์
จะประมาณสองสองสัปดาห์ละพอดี
อืม สองสัปดาห์
จะสิ้นเดือนแล้ว อันนี้ก็กลางเดือนแล้วเนาะ
ค่ะ
อืมกลางเดือนแล้ว
โอ้ยลมหนาวพัดมาอีกแล้ว
นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตกหนาวเลยเย็นมันเลย สิบสองลอยกระทงก็หนาวใช่ไหม
นี่จากพี่อ๋อเลยนะคะ พระอาจารย์ เนี่ยค่ะ เขียนอักขระเรียบร้อยนะคะ เหลือปลุกเสกนะคะ ใกล้ๆจะๆไปเลยจ้ะพี่รัฐปิดคลิปนะคะ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์ช่องหน่อย แต่นะ
ไม่เคยอ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ที่
อย่าลืม
ที่สำคัญอย่าลืมอุดหนุนสินค้านะ สินค้าทุกอย่างขายค่ะ ลีอาชามาดิพีชครีมทีพี
เซรั่ม
เซรั่ม ลีอา
ดีอาร์
อุ้ยหลายอย่างเนี่ย ยงหึง ขายค่ะ ขายทุกอย่างจ้ะ แอดไลน์นะคะ
โอ้โหโทรหามึงไปสามชั่วโมงแล้ว
อาร์ เอ ทีเก้าแปดเก้าสอง นะคะ
อันนี้อะไรครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้พี่อ๋อพี่รัฐด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ครับ
คะ
โอ้ยได้ของดีมา